ผมอะชื่อเจ๋ง ชีวิตในแต่ละวันของผมอะก็อย่างที่เห็นนี่แหละ ผมอะชอบรถเป็นชีวิตจิตใจ ท่อดัง ล้อเล็ก ยางนิด ฟิตเครื่อง เรื่องที่ญี่ปุ่นเขาทำมาให้ขับดีๆ พวกผมนี่แหละทำให้ดีกว่าอีก ก็อย่างที่ว่าแหละ ชีวิตเด็กแว้นมันเฟี้ยวเป็นธรรมดา
ไอ้เจ๋ง
พ่อ ผมว่าทำอย่างอื่นเถอะ มาเก็บขวดเก็บขยะแบบนี้ เจ๋งอายเขา ไปรับจ้างทำสวนดีกว่าไหม เจ๋งไม่ชอบเลย
ทำไปเถอะลูก ที่เรามีกินมีใช้อยู่ทุกวันเนี่ย ก็เพราะขยะนี่แหละ แต่ถ้าเกิดเราไปทิ้งถูกที่ ขยะอันนี้แหละ มันจะเกิดประโยชน์หลายๆ อย่าง
ที่พ่อจะเก็บไปเพื่ออะไร ฝาขวดแค่นี้ มันเอาไปทำอะไรได้ มันไร้สาระ ทิ้งๆ ไปเถอะ
เจ๋ง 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 รีบหน่อย เพื่อนรออยู่
ไปแข่งรถกับเพื่อนดีกว่า เฮ้ย วันนี้พวกเรามีประลองกันที่ไหน
ไปกันเลยดีกว่า ลองตัดแค่ก่อนแล้วกัน
จะดีหรือวะ
ถ้าบอสอะนะ ก็ไม่ต้องไป
เฮ้ย พูดอย่างนี้มันดูถูกกันนี่หว่า ไป สักรอบ
เฮ้ย เฮ้ย ไป รีบ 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 เฮ้ย รีบ รีบหน่อย รีบ รีบหน่อย เฮ้ย ไอ้เจ๋งก่อน เฮ้ย เจ๋งก่อน
เฮ้ย พ่อ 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 เจ๋งขอโทษ พ่อ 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 พ่อ
ฮัลโหล มูลนิธิครับ รถชนที่แถวหนอง
พ่อ ฟื้นดิพ่อ พ่อ
นี่เรามาช่วยเยี่ยมเต็มเลยแล้วตอนนี้ เอา
พ่อเจ๋งขอโทษพ่อ พ่อเจ๋งผิดไปแล้วพ่อ
น้องเป็นอะไรกับคนไข้เหรอครับ
เป็นลูกครับพ่อผมเป็นยังไงบ้างครับ
พ่อน้องต้องตัดขานะครับ กระดูกแตกไม่สามารถต่อได้เพราะโดนกระแทกอย่างแรงครับ
เป็นพ่อผมคนเดียว ถ้าผมช่วยทำมาหากินไม่เที่ยวไม่เก่งรถ พ่อคงไม่เป็นแบบนี้
ครับไม่เป็นไรนะครับเพราะทางโรงพยาบาลจะติดต่อมูลนิธิขาเทียมให้ได้พ่อน่าจะเดินได้นะครับ
จริงเหรอครับ แล้วผมต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ
ไม่ต้องรอมูลนิธิจะช่วยเหลือคนพิการโดยขาเทียมที่ได้ มานี่ มาจากโลหะขยะที่เป็นอลูมิเนียมฝากระป๋อง แล้วก็พวกนี้เขาเก็บสะสมไว้เพื่อนำมาทำขาเทียมเลยถ้าน้องมีโอกาสก็ช่วยเก็บนะจะได้ช่วยเหลือผู้ที่ลำบาก
หมอครับพ่อผมทำอาชีพเก็บขยะ พ่อผมเก็บฝาขวดจากถมไว้เดี๋ยวผมไปเอามาให้ครับ
ได้ครับดีดีมากเลยครับ
ครับผมได้แล้วครับ
โอ้ดีมากเลยครับอย่างนี้พ่อเธอต้องเดินได้แน่ๆเลยนี่มีประโยชน์มากเอาไปทำขาเทียมได้เลย นะ
ครับ
ครับผม นี่มีประโยชน์ต่อคนเจ็บเอาไปสามารถเอาไปทำขาเทียมแขนขาเทียมได้
เจ๋งเอ้ย พักกินข้าวก่อนก็ได้แล้วค่อยทำต่อพรุ่งนี้นะลูก
ครับครับใกล้เสร็จแล้วครับจิงก็อยากทำอยากเปลี่ยนตัวเองบ้างจิงก็เพิ่งรู้ว่าการเก็บขวดเก็บขยะมันทำให้สิ่งแวดล้อมเราดีขึ้น
<laughs> ดีแล้วลูกทำต่อไปความดีที่ทำมันก็ได้กับตัวเราเองนั่นแหละ ดีมากดีมากลูกเก่งแล้วเก่งแล้ว
ครับ พ่อครับพ่อครับ แค่เราเปลี่ยนทำให้สิ่งแวดล้อมเราดีขึ้นแต่ชีวิตเรายังมีความสุขอีกด้วย
เออใช่ลูก แค่เราเปลี่ยนตัวเองสิ่งแวดล้อมมันก็ดีขึ้นแค่เราช่วยกันเก็บคนละมือสองมือนะลูกเนาะ
ครับ
ดีละดีละ